<laughs> มาในรูปแบบที่แบบว่า น่ารักอ่ะ <laughs> วันนี้นะคะ บีก็ เพิ่งอาบน้ำอะไรเสร็จ ก็คือยังไม่ได้ทาครีมเลย แต่เมื่อคืนได้ตัวช่วยที่ดีมาก ก็คือตัวนี้ แนะนำมาร์คที่ดีที่สุดในตอนนี้นะคะ ด้วยส่วนผสมที่เข้มข้น ก็จะช่วยบำรุงหน้าที่ขาดการบำรุงมานาน ช่วยเรื่องคนที่อยากหน้าขาวออร่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ขาวดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ช่วยในเรื่อง ทำให้สิวอะยุบภายในหนึ่งคืน นะคะ ก็จะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวตัวนี้ รับประกันผลในหนึ่งคืน รู้สึกว่าหน้าดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัด นะคะ ตัวนี้เปิดตัวอยู่ที่ กระปุกละห้าร้อยเก้าสิบบาท พร้อมส่ง แต่ถ้าสองกระปุกขึ้นไป หนึ่งพัน บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีทุกอย่างเลย แนะนำตัวนี้ เลิศเฟอร์ อยากให้ลองนะ ก็คือแม่ค้าใช้เองอะไรอย่างนี้ ก็เลยว่าเออมันดีที่สุดแล้ว ก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆฟัง ค่ะ ขอบคุณที่ ติดตามอะไรต่างๆนานา อย่าลืมนะ อุดหนุนเขาด้วย นี้ ห้าร้อยเก้าสิบบาท สองอันหนึ่งพันบาทนะคะ แนะนำนะ บ๊ายบาย